สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Acare Ep3 เดี๋ยวหนูจะมาเล่าประวัติของพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าชื่อเดิมคือเจ้าชายสิทธัตถะ พ่อคือพระเจ้าสุทโธทนะ แม่คือพระนางสิริมหามายา แต่งงานกับพระนางยโสธรา ลูกชื่อว่าราหุล ท่านออกบวชเมื่ออายุ 29 ปี เพราะพบเห็นเทวทูตทั้งสี่ได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนตายและนักบวช ท่านบำเพ็ญเพียรหลายวิธีเช่น ทรมานร่างกายอดอาหาร จนได้พบทางสายกลาง จึงตรัสรู้ได้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้เป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการคือ อริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค แล้วก็ไปสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจนอัญญาโกณฑัญญะได้เป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา แล้วพระพุทธเจ้าก็เผยแผ่ธรรมเป็นเวลา 45 ปี จนปรินิพพานเมื่ออายุ 80 ปี ที่เมืองกุสินารา ขอบคุณค่ะคุณครูฝน